ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่สาม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดขึ้นตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ในมาตรา สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบแปด ซึ่งกำหนดว่าให้ประเทศไทยเราเนี่ย มีธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพ ที่ใช้จะใช้เป็นเครื่องมือในการกำหนดนโยบายกำหนดยุทธศาสตร์ และ เป็นแนวทางให้กับหน่วยงานราชการรวมทั้งหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องนำไปใช้ในการดำเนินการ แบบมีส่วนร่วม ในการทบทวนในการจัดทำธรรมนูญนั้นนะครับ เราจะมีกระบวนการการมีส่วนร่วม คือมีนักวิชาการมาทำการ ยกร่าง เสร็จแล้วก็ภายใต้ร่างนี้ก็ต้องผ่านความเห็นของภาคส่วนต่างๆ ภายใต้กระบวนการสมัชชาสุขภาพ นะครับพอจากผ่านสมัชชาสุขภาพแล้วต้องผ่านเข้าสู่ที่ประชุมของคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ ซึ่งมีท่านรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน พร้อมกับหน่วยงานราชการต่างๆ รวมทั้งภาคส่วนอื่นๆนะครับ เมื่อผ่านคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติแล้ว ธรรมนูญนี้ในกฎหมายยังกำหนดให้จะต้องเข้าสู่ ความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี และ หลังนั้นต้องเข้าสู่ที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร รวมทั้งวุฒิสภาก่อนที่จะประกาศใช้ และเมื่อประกาศใช้แล้วนะครับในกฎหมายเขียนว่า ธรรมนูญนี้ให้มีผลผูกพันกับหน่วยงานราชการและหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในการที่จะต้องนำไปดำเนินการ ธรรมนูญว่าด้วยระบบสุขภาพแห่งชาติฉบับที่สามนี้มีเป้าหมายสำคัญคือต้องการทำให้ระบบสุขภาพของไทยเนี่ยเป็นระบบสุขภาพที่เป็นธรรม ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง และสำคัญมากคือจะใช้เป็นเครื่องมือในการพลิกฟื้น เศรษฐกิจพลิกฟื้นประเทศไทยหลังจากที่เราเจอวิกฤตการระบาดของโควิดที่ผ่านมา เมื่อ ระบบสุขภาพของไทยมีทิศทางมีการพัฒนาที่ชัดเจนนะครับ ประชาชนย่อมจะได้ประโยชน์ในแง่ของการเข้าถึงการบริการ ในแง่ของการคุ้มครองผู้บริโภค ในแง่ของการความมั่นคงทางการเงินการคลัง รวมทั้งการควบคุมโรคอื่นๆด้วยนะครับ